เอดส์ ความจริงที่คุณควรรู้ รู้เท่าทันเพื่อชีวิตที่ปลอดภัย เอดส์ไม่ใช่เรื่องไกลตัว และไม่ใช่จุดจบของชีวิต ปัจจุบันผู้ติดเชื้อสามารถมีชีวิตที่ยืนยาวและมีคุณภาพได้เหมือนคนทั่วไป ถ้าได้รับการดูแลที่ถูกต้อง เอดส์คืออะไร HIV คือเชื้อไวรัสที่ทำลายระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย โดยเฉพาะเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด CD4 เมื่อภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงเรื่อยๆ ร่างกายจะติดเชื้อฉวยโอกาส หรือโรคแทรกซ้อนได้ง่าย เช่น วัณโรค ปอดบวม เชื้อรา มะเร็งบางชนิด หากไม่รักษา ผู้ติดเชื้อ HIV จะพัฒนาไปสู่ระยะที่เรียกว่าเอดส์ ซึ่งเป็นภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องขั้นรุนแรง ช่องทางการติดต่อ เชื้อ HIV ติดต่อผ่านสารคัดหลั่งที่มีเชื้อ ได้แก่ เลือด น้ำอสุจิ สารคัดหลั่งทางช่องคลอด และน้ำนมมารดา โดยติดต่อได้หลักๆ ดังนี้ 1. การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นชาย หญิง หรือชายชาย 2. การใช้เข็มฉีดยาหรือของมีคมร่วมกัน 3. การได้รับเลือดหรืออวัยวะที่ปนเปื้อนเชื้อ ปัจจุบันระบบสาธารณสุขมีการตรวจคัดกรองความเข้มงวด ทำให้โอกาสน้อยมากๆ 4. การถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกในขณะตั้งครรภ์ คลอด หรือให้นมบุตร โดยจะไม่ติดต่อจากการกอด จับมือ กินข้าวร่วมกัน ไอ จาม ใช้ห้องน้ำสาธารณะ หรือใช้ของส่วนตัวทั่วไปค่ะ การป้องกัน 1. การป้องกันทางเพศ ใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งเมื่อมีเพศสัมพันธ์ ทางช่องคลอด ทางทวารหนัก และทางปาก ไม่สำส่อนทางเพศ หรือมีคู่นอนที่ปลอดภัยและตรวจสุขภาพสม่ำเสมอ ตรวจเลือดก่อนแต่งงานหรือก่อนมีเพศสัมพันธ์ เพื่อความมั่นใจ 2. การป้องกันจากการใช้เข็มฉีดยา ไม่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกับผู้อื่น โดยเฉพาะผู้ที่ใช้สารเสพติด ใช้เข็มฉีดยาที่สะอาดและใหม่ทุกครั้งค่ะ 3. การป้องกันจากแม่สู่ลูก หญิงตั้งครรภ์ควรหาเชื้อ HIV หากพบเชื้อควรรับยาต้านไวรัสอย่างต่อเนื่อง คลอดด้วยวิธีที่แพทย์แนะนำ และหลีกเลี่ยงการให้นมบุตรถ้ามีความเสี่ยงค่ะ 4. การป้องกันจากเลือดและอวัยวะที่บริจาค เลือดและอวัยวะที่นำมาใช้ต้องผ่านการตรวจหาเชื้อ HIV บุคลากรทางแพทย์ควรใช้ถุงมือและป้องกันตนเอง 5. การใช้ยาป้องกันสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยง PrEP คือการกินยาต้านไวรัสก่อนสัมผัสเชื้อ เพื่อลดโอกาสติดเชื้อ PEP คือการกินยาต้านไวรัสภายใน 72 ชั่วโมงหลังเสี่ยงสัมผัสเชื้อค่ะ การรักษา 1. การใช้ยาต้านไวรัส ART ต้องรับประทานยาทุกวันตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด ช่วยลดปริมาณไวรัสในเลือด ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันฟื้นตัว ลดโอกาสโรคติดเชื้อฉวยโอกาส หากรักษาต่อเนื่องและไวรัสต่ำจนตรวจไม่พบ จะไม่สามารถแพร่เชื้อทางเพศสัมพันธ์ได้ 2. การรักษาภาวะแทรกซ้อน รักษาและป้องกันการติดเชื้อฉวยโอกาส เช่น วัณโรค ปอดบวมเชื้อรา ฉีดวัคซีนป้องกันโรคที่เหมาะสม ดูแลสุขภาพจิตและร่างกายควบคู่กับการใช้ยาต้านค่ะ 3. การดูแลด้านโภชนาการและวิถีชีวิต รับประทานอาหารครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ ดื่มเหล้า หรือการใช้สารเสพติด ตรวจสุขภาพและตรวจเลือดสม่ำเสมอ 4. การรักษาเฉพาะกลุ่ม หญิงตั้งครรภ์ติดเชื้อ HIV ต้องรับยาต้านไวรัสอย่างต่อเนื่องเพื่อลดการส่งผ่านไปยังลูก ผู้ป่วยดื้อยาอาจต้องปรับสูตรยาให้เหมาะสมตามการตรวจเชื้อดื้อยาค่ะ ผลกระทบทางสังคม ปัญหาสำคัญที่คือการถูกตีตราและเลือกปฏิบัติ ความเข้าใจผิด เช่น คิดว่าเอดส์ติดต่อง่ายจากการอยู่ใกล้ชิด และทำให้เกิดการกีดกัน การลดอคติและการให้กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพื่อให้ผู้ติดเชื้อเข้าถึงการรักษาอย่างมีคุณภาพค่ะ บทสรุป เอดส์ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่สามารถป้องกันได้ ผู้ติดเชื้อที่รักษาสม่ำเสมอสามารถมีชีวิตที่ยืนยาวและไม่แพร่เชื้อให้ผู้อื่นได้ค่ะ เอดส์ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่สามารถป้องกันได้ ร่วมกันหยุดเอดส์ด้วยความรู้ไม่ใช่ความกลัว หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ฟังทุกคนนะคะ